สำหรับสาระศิลป์ Special วันนี้นะคะมาติดตามกันต่อสำหรับประเพณีรับบัวของชาวบ้านย่านบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะงานนี้เขาจัดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 11 ตุลาคมที่ผ่านมากิจกรรมนั้นมีมากมายไม่ว่าจะเป็นการแสดงวิถีชีวิตของชาวบ้านย่านบางพลีการทำอาหารและการทำขนมพื้นบ้านนอกจากนี้ค่ะก็มีการเปิดพื้นที่ให้เที่ยวชมตลาดน้ำโบราณย่านบางพลีอายุเก่าแก่กว่า 150 ปีด้วยนะคะนอกจากนั้นก็มีการประกวดหนุ่มสาวรับบัวอีกด้วยล่ะค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะขบวนเรือของหลวงพ่อโตค่ะมาด้านนู้นแล้วนะคะ ตอนนี้ชาวบ้านเริ่มที่จะโยนบัวกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
ในส่วนของขบวนเรือของหลวงพ่อโตนะคะก็จะมีจุดเริ่มต้นมาจากวัดบางพลีใหญ่ค่ะแล้วก็แล่นตามลำน้ำมาเรื่อยๆจนมาถึงหน้าประรำพิธีก็คือที่ว่าการอำเภอบางพลีระยะทางรวมทั้งสิ้นนะคะก็ประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ และตลอดทั้งสองฝั่งคลองของคลองสำโรงแห่งนี้นะคะก็จะแน่นขนาดไปด้วยชาวบ้านย่านบางพลีไม่ว่าจะเป็นเด็กตัวเล็กๆวัยรุ่นหนุ่มสาวตลอดจนคนเฒ่าคนแก่จะมารอโยนบัวถวายพระพุทธรูปหลวงพ่อโตจำลองกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยทีเดียวค่ะ
คุณพี่คะมาตั้งแต่กี่โมงคะวันนี้
มาตั้งแต่6 โมงเช้าค่ะ
6 โมงเช้าเลยนะคะ วันนี้มาด้วยกันเลยใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะบ้านของคุณพี่นี่อยู่ไกลไหมคะ จากบริเวณเนี้ยค่ะ
ประมาณ
ก็ประมาณสัก2 กิโล
2 กิโล
2 กิโลนะคะ มาทุกปีเลยหรือเปล่าคะ
เกือบทุกปีค่ะ เกือบทุกปีถ้าว่างก็มา
ค่ะปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ บรรยากาศโดยรวมนี่เป็นอย่างไรบ้างคะทุกๆ ปี คนเยอะมากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋อ เยอะมากค่ะ เยอะมากสองฝั่งมีแต่คนเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่มีที่จะยืนต้องมาเร็วๆ
ต้องมาเร็วๆ
มาแต่ต้องมาแต่เช้า
ครับผมถ้ามาสายก็ไม่มีที่จะเข้ามาถึงไม่ถึงริมน้ำต้องลอยคอ
ค่ะแล้วเวลาหลวงพ่อโตมานี่คือทุกคนก็จะโยนดอกบัวใช่ไหมคะส่งไปให้หลวงพ่อโตแล้วก็
ค่ะใช่ค่ะ
คนก็จะใช้ดอกบัวก็โยนไปที่องค์หลวงพ่อ นะฮะเป็นอย่างนี้ทุกปี
ท้ายค่ะอยากให้ฝากอะไรถึงคนนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่ค่ะ เชิญชวนสักนิดหนึ่งค่ะ
ก็ขอเชิญครับชาวบางพลียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอเชิญมาที่งานหลวงพ่อโตนะครับผม
และเมื่อเรือของหลวงพ่อโตแล่นมาถึงนะคะทุกคนก็จะยกดอกบัวขึ้นอธิษฐานก่อนที่จะโยนดอกบัวลงไปบนเรือเปรียบเสมือนว่าดอกบัวนั้นล่ะค่ะร่วงลงมาจากสวงสวรรค์ต้องบอกได้คำเดียวนะคะว่าเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็หาดูได้ยากมากๆเลยค่ะ โดยในงานนี้นะคะได้รับเกียรติจากคุณเชิดศักดิ์ชูศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ท่านเดินทางมาเปิดงานประเพณีโยนบัวในครั้งนี้อย่างเป็นทางการค่ะ และขบวนเรือที่แล่นตามหลังขบวนเรือของหลวงพ่อโตก็จะเป็นขบวนเรือประเภทสวยงาม แล้วก็ประเภทความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ที่เกิดขึ้นจากหน่วยงานต่างๆ ส่งร่วมเข้าประกวดในครั้งนี้ แต่ละลำนะคะตกแต่งได้อย่างสวยงามวิจิตรอลังการมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ในหิมพานต์หรือว่าจะเป็นตำนานเรื่องราวต่างๆ โดยผู้แสดงนะคะไม่ใช่ใครที่ไหนเลย เป็นลูกหลานของชาวบ้านย่านบางพลีนี่เองค่ะ สวยงามกันทุกลำจริงๆค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะที่อ้อมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันสำหรับสารสิน Special ในวันนี้แม้ขอบอกเลยนะคะว่างานประเพณีรับบัวที่เขาจัดขึ้นมาในวันนี้ค่ะ ถือเป็นงานที่วิจิตรตระการตาจริง ๆ หลายคนในชาวบ้านเขาช่วยกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวพิเศษที่สารสินนำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ